สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Soul Cast Reading นะคะ วันนี้เป็นของราศีลัคนาลัคนาราศีกรกฎนะคะ ซึ่งเปิดไพ่ไว้หมดแล้ว เพราะว่าอัดหลายรอบ <laughs> อัดวิดีโอหลายรอบ ก็คือคนราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ยี่สิบสอง มิถุนายนจนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เป็นธาตุน้ำ คนธาตุน้ำสัญลักษณ์ปู แล้วก็ดาวควบคุมเป็นดาวจันทร์ ผู้ที่เกิดราศีกรกฎสีที่ถูกโฉลกเป็นสีขาว อัญมณีไข่มุกนะคะ คุณเป็นคนไม่รีบร้อน ไม่กระตือรือร้นเท่าไหร่นะ จนบางครั้งดูเหมือนเย็นชา แต่ว่าก็ ไม่ได้เป็นคน แต่ว่าคือเป็นคนสุขุมนุ่มนุ่มลึกนะคะ ก็ เดือนกรกฎาคมก็ครึ่งปีแล้วเนาะ แล้วยังไงก็นี่วันเดือนที่เจ็ดแล้วอ่ะ โอ้โห ไปเร็วมากๆ ขอดูเลยแล้วกันนะคะ ลัคนาราศีกรกฎ เดือนกรกฎาคมใบแรกคุณได้ The Hierophant ค่ะ The Hierophant is ก็คือเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี มีคุณธรรม ชอบช่วยเหลือคน เป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนอื่นดูสิ เป็นให้เป็นให้คำปรึกษากับคนอื่นคือเดือนกรกฎาคมเนี้ย คุณอ่ะอาจจะมีการ ผลดีเรื่องงาน มีการโยกย้ายตำแหน่ง แล้วก็ทำตำแหน่งสูงขึ้น ช่วยเหลือคน หลายคน ที่คุณคิดว่าเขาเดือดร้อน เพราะว่าเป็นไพ่พระสังฆราชอะเนาะ คุณมี แต่ว่าอาจจะ ไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรักเท่าไหร่เดือนนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ แต่ก็คือเหมือนกับคุณเป็นคน คือ เป็นพระช่วงนี้ค่ะ ต้องเป็นพระ สักระยะหนึ่งของเดือนกรกฎาคม เป็นผู้แก่เรียนต้องทำเกี่ยวอะไรที่แบบ เกี่ยวกับวิชาการนะคะ ถึงจะดี ไพ่ใบที่สอง อันนี้ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ ไพ่ใบที่สอง สิ่งแวดล้อมโชคเคราะห์อุปสรรค คุณได้ Seven of Swords คุณดูสิ เขาอ่ะเป็นทหารที่ทำแบบว่าแอบหลบๆซ่อนๆ สิ่งแวดล้อมของคุณเนี่ย ทำไมมันแบบว่าเหมือนกับทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอ่ะ เหมือนกับมีคนแอบทำอะไรสักอย่าง เอ่อ ณัฐธิดาว่าเขาอาจจะ คิดว่าสถานการณ์ของคุณที่สิ่งแวดล้อมคุณเนี่ย มัน มันบ่งบอกถึงเรื่องการงานและความรักได้ด้วยซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องเรื่องธุรกิจเนี่ยก็คือจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องผิดพลาด หรือว่าไม่ใช่ผิดพลาดสิแบบค่อนข้างที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็ถ้าเรื่องความรักเนี่ยก็อาจจะมีอุปสรรคต้องแอบรักต้องหรือไม่ได้แต่งงานกันหรือต้องมีการหนีตามกันทำอะไรที่แบบว่า พอดูเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์เห็นไหมดูเหมือนกับอุปสรรคของคุณอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็คือคุณเป็นคุณอาจจะได้ให้เป็นคำคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ แต่ว่าจิตใจของคุณเป็นคนจิตใจอบอ้อมอารีไงจิตใจดีบางทีเนี่ยคนที่เขามาสิ่งแวดล้อมเกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าเจ้าเล่ห์เนี่ยคุณก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะเดือนนี้จะเจอคนเจ้าเล่ห์เยอะเลยไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือเรื่องการงานเพราะว่าแต่คุณก็เป็น The Hierophant ถือว่าเป็นไพ่พระสังฆราชซึ่งคุณรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่แล้วถ้ามีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลคุณก็ ให้รู้ไว้ว่าเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้นะคะ แล้วก็ ไพ่ใบที่สามไพ่ความคิดเป้าหมายเหตุการณ์อันใกล้ คุณได้ The Temperance ก็คือเขาบอกว่าเป็นวัฏจักรหมุนเวียนดูสิมีน้ำจากอีกถ้วยไปอีกถ้วยหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเทพแห่งการบำบัดรักษา มันก็ไม่น่าแปลกนะเพราะว่าคุณอาจจะเนื่องจากคุณต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้พวกเรื่องที่พวกหลบๆซ่อนๆใต้โต๊ะเกี่ยวกับไม่ความไม่ถูกต้องเนี่ย คุณได้ไพ่นี้เกี่ยวกับเรื่องความคิดของคุณและเป้าหมายของคุณเนี่ยเพราะคุณเป็น Temperance ไงคุณ Temperance ก็คือบอกว่าเอ้ยฉันต้องให้คำปรึกษานะและคุณก็ได้เทพ ที่เกี่ยวกับบำบัดรักษาซึ่งซึ่งมันดีอะค่ะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการโยกย้ายย้ายงานจัดตารางให้สมดุลมีความเข้าใจชีวิตมากขึ้นหาความสุขให้กับตัวเองมากขึ้นมองเห็นประเด็นและปัญหาและการแก้ไขเพราะคุณไพ่ไพ่ดาบนี้เป็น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 ปัญหาของคุณนะเนาะแล้วคุณก็มองเห็นปัญหาของมันโดยการที่คุณ สร้างความสมดุลให้กับชีวิตของคุณเองเดือนกรกฎาคมรู้สึกความสมดุลคุณจะเยอะนิดนึงเนื่องจากว่าคุณได้ไพ่ใบคู่เยอะอยู่นะคะคู่หมายความว่ายังไง Seven of Swords Seven of Wands ดูสิ เดี๋ยวเราค่อยไปถึงพูดถึงตรงตำแหน่งของคนสิ่งรอบข้างไอ้ส่งสิ่งรอบตัวนะคะอันนี้ใบใบที่สี่ เป็นได้ Page of Wands Page of Wands นี่ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องอันนี้อาอาฐานะอาชีพและคู่รัก คู่รักของคุณเป็นคนฉลาดมีความเข้มแข็งมุ่งมั่นกระตือรือร้นแคล่วคล่องว่องไวแล้วก็มีนิสัยร่าเริงมองโลกในแง่ดีทำงานเสร็จด้วยความรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานแต่ว่าอาจจะต้องมีการศึกษาต่อหรือไปไปศึกษาต่อที่อื่นเนื่องจากว่าคุณได้ Page of Wands เนี่ยคือคุณอาจจะมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องงานที่คุณคิดว่ามันอาจจะไม่ลงตัวแต่ว่าอย่าไปคิดมากนะคะเพราะว่า คน ไพ่ใบนี้เป็นเด็กฉลาดแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาด้วยความรวดเร็ว และคุณแล้วเจ้าเจ้าชะตาคุณเป็นคนที่ให้คำแนะนำด้วยอาจจะมีคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณซึ่งเขาเป็นคนฉลาดและเขาช่วยเหลือคุณได้ในระยะ เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่ห้าไพ่อดีตที่เพิ่งผ่านมาและมีส่งผลต่อดวงชะตาชีวิตคุณ คุณได้ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เนี่ยก็บอกแล้วเป็นวง มีทั้งสวรรค์นรก มีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง ของชีวิต มันเป็นการไพ่แห่งโชคลาภที่ดินมรดกและความร่ำรวย คุณอาจจะได้มรดกซึ่งที่ผ่านมา ซึ่งแล้วก็มีโชคมีลาภ และมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะคะ ก็คือเขาบอกว่าเป็นเป็นเกี่ยวกับโชคชะตา beginning a new circle คุณอาจจะที่ผ่านมาคุณอาจจะแบบ มีความทุกข์หลายๆเรื่อง แต่ว่าเดือนนี้ คุณเนี่ยเริ่มที่จะเป็น The Hierophant แล้วไง รู้แล้วว่า ตัวเองต้องทำยังไง ตัวเองต้องไปทางไหน ไม่ว่าจะอุปสรรคมีแค่ไหน คุณก็พยายามที่จะสร้างความสมดุลให้กับชีวิตของคุณ ซึ่งมันก็ดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็น มันก็เกือบสิ้น มันจะจะเกือบครึ่งปี เอ้ย ครึ่งปีแล้วเนาะ ผ่านครึ่งปีมาแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ต้องสมควรที่จะเริ่มต้นใหม่ ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นอะไร เพราะไม่งั้นเนี่ย ปีปีหนึ่งมันหมดไปเร็วมาก เราก็ต้องทำอะไรด้วยความรวดเร็วเหมือน Page of Swords เนาะ Page of Wands เขาเป็นเด็กที่ชอบทำอะไรด้วยความรวดเร็ว คิดเร็วทำเร็วพูดเร็ว แต่ว่าก็ คิดอย่างมีสตินะคะ ใบที่หกคุณได้เกี่ยวกับเรื่องอนาคตที่ก้อนคุณที่ต้องเผชิญดูสิ อนาคตที่ต้องเผชิญเนี่ย คุณ ไม่ค่อยดีนัก เพราะว่าคุณคิดมันอาจจะมีขึ้นเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลทะเลาะวิวาท เนื่องจากว่าใครบางคนเนี่ยทำเกี่ยวกับลับๆล่อๆเรื่องเงินเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงาน บอกบ่งบอกไปถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ เรื่องงานคุณ แต่ว่ามันอาจจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วยเหมือนกัน ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ เพราะว่า ความรักก็อาจจะมีอุปสรรค การงานก็มีอุปสรรค แต่ว่าคุณได้ Wheel of Fortune ที่ผ่านมาแสดงว่าคุณคุณผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาเยอะ แต่ว่ามันจะเริ่มต้นดีขึ้น แล้วมันจะสร้างสมดุลให้กับชีวิตคุณภายในเร็ววันนี้ อย่าคิดมากนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณคิดมากเนี่ยดูสิเขาปิดหูปิดตาปิดรัดตัวดาบอยู่ข้างไม่กล้าเดินไปไหน แต่ว่าก็คือ มันเหมือน คุณคิดมากอะค่ะเนาะช่วงนี้อย่าคิดมากนะ เพราะว่าความสมดุลน่ะมันมาให้คุณอยู่แล้ว และมันได้ Wheel of Fortune อุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นชีวิตใหม่ มันเป็นไพ่กรรมเวรซึ่งจุดเปลี่ยนของชีวิตเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็น่าจะเปลี่ยนได้แล้วล่ะ เดือนที่เจ็ดแล้วอ่ะกรกฎาคมแล้ว ปัญหาและอุปสรรคที่คุณเผชิญอยู่ณตอนนี้ที่คุณทุกข์เหลือเกินคือเรื่องเงิน เรื่องเงินไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีเงิน คุณอาจจะมี แล้วก็มีคนมาขอความช่วยเหลือ ซึ่งคุณไม่ได้อยากจะให้ความช่วยเหลือ คุณอาจจะเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือและเป็นคนไปขอความช่วยเหลือ ซึ่งในทางทั้งสองด้านเนี่ยมันก็มีความมีมันเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเงินทั้งสิ้น ก็ถ้าเราช่วยเขาได้เราไม่เดือดร้อนก็ช่วยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเดือดร้อนและเราอยากต้องการความช่วยเหลือเนี่ย ถามว่าจะได้รับการช่วยเหลือไหม ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นได้ประสบความสำเร็จ แต่คุณต้องฝ่าฟันเยอะสักนิดนึง เพราะว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยไพ่ใบอิทธิพลคนรอบข้างจะมีคนช่วยเหลือไหม คุณได้ Seven of Wands เขาบอกว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องการอุปต้องฝ่าฟันอุปสรรคเยอะ แต่ว่าสุดสรุปสุดท้ายแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จอะและคุณประสบความสำเร็จแล้วอนาคตอันใกล้ที่อยู่ในความกังวลของคุณนะคุณได้ Page of Cups ใบนี้มันเกี่ยวกับเรื่องที่คุณมีพลังจิตและลางสังหรณ์ใช้พลังจิตของคุณนะคะ ตัดสินใจไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นเชื่อเชื่อจิตสำนึกของตัวเอง เพราะคุณเป็นคนมีลางสังหรณ์ที่ดีทำทำไพ่ใบนี้เป็นการเกี่ยวเริ่มต้นเกี่ยวกับชีวิตใหม่ ซึ่งดูสิ แล้วการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ของคุณเนี่ยมันดีขึ้น มันดีขึ้นแล้วแต่ว่าคือความกังวลใจของคุณเนี่ยมันมันมีอยู่หลายๆเรื่อง เพราะคนชอบทำลับๆล่อๆแอบๆซ่อนๆ คุณไม่รู้สึกไม่เคลียร์ แต่ว่าการแนะนำของคุณเนี่ย การให้คำแนะนำของคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ และคุณก็ได้สร้างความที่เกี่ยวกับความสมดุลให้กับชีวิตคุณในเดือนนี้ ไพ่ใบสรุปคุณได้ Page of Wands เอ่อ Swords นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นเด็กดื้อเด็กซน ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม แล้วก็บางครั้งเนี่ยเก็บความรู้สึกไม่ให้คนอื่นรู้ คุณได้ไพ่ใบสรุปดูได้คุณได้ Page of Wands ต้องถึงสามใบแน่ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มีอุปสรรคที่คุณต้องฝ่าฟันเกี่ยวกับเรื่องงานและความรัก แต่สุดท้ายสรุปแล้วคุณก็จะฝ่าฟันมันไปได้นะคะ เพราะว่าคุณฝ่าฟันมันไปได้ ก็อย่าคิดมากนะคะ เพราะว่าถ้าคุณคิดมากคุณจะป่วยอ่ะ เพราะว่าไพ่สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ เพราะว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงของเดือนนี้เยอะมาก ตั้งสติค่ะ เพราะว่าคุณเป็นไพ่พระสังฆราช คุณมีสติ คุณเป็นคนใจดีจดอบอ้อมอารีทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีในเดือนนี้ เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดความสมดุลกับชีวิตของมันเองนะคะ ขอดูไพ่สำหรับคนที่โสดเดือนนี้เขาบอกว่าไพ่ใบแรกคุณได้ heart to heart conversation honestly discuss your feeling with each other ถ้าคุณกำลังจะมีแฟนนะคะดูสิคุณต้องคุยกันแล้วก็เปิดใจคุยกันนะแล้วก็เพราะว่าเขาเนี่ยเป็น past life relationship you above know each other before คุณรู้จักเขามาก่อนไม่รู้ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหนหรือเคยรู้จักมาก่อนหรือว่าเป็นความคนรักในอดีตชาติก็ได้ค่ะเพราะว่าแต่ว่าคุณต้องเปิดใจคุยกันนะคนที่มีแฟนคนที่เขากำลังเข้ามาเนี่ยคุณเขาบอก getting to know each other as you reveal your innermost self to each other your bonds deepens คุณต้องพยายามที่จะเรียนรู้กันนะคะอย่าพยายามที่จะทำอะไรให้มันรวดเร็วเรียนรู้กันไปเรื่อยๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่อยู่ที่การที่ว่าคุณคุยกันและเขาเป็นคนที่มาจากอดีตชาติหรือคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนคุณรู้สึกว่าคุณคุณรู้สึกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณในเดือนนี้เขาจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันฉันรู้จักคนนี้มาก่อนหรือเปล่านะเนาะแล้วก็คนนี้นะคะคุณก็ต้องทำความรู้จักกับเขาถึงคุณจะเคยรู้เหมือนว่าเคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่าคุณไม่รู้จักเขามาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเรียนรู้กันซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยคุณน่ะเป็นคนที่ความรักเนี่ยคุณเป็นคนมีลางสังหรณ์เพราะฉะนั้นใช้ลางสังหรณ์คุณให้เป็นประโยชน์นะคะเดือนกรกฎาคมและขอให้มีความสุขของเอ่อลัคนาราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวังและก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย